แก้ปัญหาเงินในบัญชีถูกนำส่งกรมสรรพากรได้ด้วยหนังสือเคล็ดลับแก้ปัญหาเงินในบัญชีถูกส่งกรมสรรพากรค่ะ เพราะวันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่รับรายได้ ไม่ว่าจะเป็นการรับรายได้ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada พี่ติ๊ก Grab Line Man ถ้าแพลตฟอร์มพวกนี้คือแพลตฟอร์มที่มีรายได้มากกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทขึ้นไป ข้อมูลในการรับรายได้ของคุณตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าหกเจ็ด จะถูกนำส่งกรมสรรพากร แต่ถ้าวันนี้ค่ะ คุณรู้วิธีการ เก้า ขั้นตอนแบบไหนที่จะช่วยคุณวางแผนที่จะทำให้คุณไม่ต้องมานั่งเสียภาษีย้อนหลังแพงๆจากความไม่รู้ หนังสือเคล็ดลับแก้ปัญหาเงินในบัญชีถูกส่งกรมสรรพากร สามารถช่วยคุณให้มีความรู้ทางภาษีที่ถูกต้องจากพี่นวลอดีตข้าราชการกรมสรรพากรมากกว่า สิบเจ็ด ปีที่ลาออกนำความรู้ในตนมาช่วยคุณค่ะ ถ้าสนใจก็สามารถทักทีมงานเพื่อรับราคาพิเศษนะคะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ